ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณสวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่แจ๊ะแซะทุกทีมครับเรากลับมาอีกครั้งนะฮะ week ที่แล้วไม่ได้มานะครับอย่าโทษผมโทษครีเอทีฟไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลแพ้ทำไมไม่มานะฮะพอดีครีเอทีฟเขาไม่สะดวกงานมันเยอะจริงๆแต่ว่า week นี้เนี่ยเหตุการณ์อาจจะไม่ได้มีใครเพลี่ยงพล้ำให้แพ้อะไรกันมากมายแต่ว่าข่าวสารหรือว่ามีมเนี่ยมันอัดแน่นจัดเต็มมันแบบมันไม่ไหวจริงๆมันต้องวันนี้เลยมันต้องเอาตอนนี้เรื่องแรกสุดคุณผู้ชมครับไปดูข่าวแรกครับทนความร้อนแรงไม่ไหวครับคุณผู้ชมมันร้อนแรงจริงๆที่ไทยเราเนี่ยน้องหมูเด้งดังไกลไปทั่วโลกปรากฏคุณผู้ชมตอนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมีน้องคนหนึ่งเกิดขึ้นมาคุณผู้ชมครับน้องพร้อมเด้งน้องพร้อมเด้งเป็นยังไงไปดูครับตอนนี้นะบอกว่าประชาชนเมืองแมนเชสเตอร์พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าน้าวอก็นะครับหลังสวนสัตว์โอลด์แทรฟฟอร์ดประกาศเปิดตัวฮิปโปตัวใหม่สุดน่ารักอายุราวๆสามปีมีชื่อว่าน้องพร้อมเด้งนะครับเพราะประกาศว่าจะใช้ความน่ารักของน้องพร้อมเด้งเนี่ยสู้กับกระแสหมูเด้งจากไทยนะครับและคิดว่าน่าจะชนะขาดด้วยมีการระบุเพิ่มเติมบอกว่าน้องหมูเด้งที่สวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยเป็นฮิปโปสายพันธุ์ฮิปโปแคระใช่ไหมโดยฮิปโปแคระเนี่ยมีลักษณะนิสัยแบบว่าจริงๆก็ชอบสันโดษต่างจากฮิปโปโปเตมัสที่จะอยู่แบบเป็นฝูงใช่ไหมครับอ่าแต่ฮิปโปแคระเนี่ยเขาจะแบบแยกตัวเป็น introvert เป็นฮิปโป introvert นะฮะแต่ว่าฮิปโปใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นฝูงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของอายุขัยเนี่ยก็จะประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ ปีซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับสวนสัตว์โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเขาก็มีเรื่องอยากจะ present เพราะเขาอยากแหวกแนวมากเขาอยากสร้างกระแสให้คนหลั่งไหลเข้ามาเพราะเขาเลยเลือกฮิปโปสายพันธุ์อื่นครับที่ไม่ใช่ฮิปโปแคระแบบหมูเด้งผู้คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าไม่ใช่ฮิปโปแคระเนี่ยต้องเป็นฮิปโปโปเตมัสใช่ไหมแต่พอเราไปสอบถามนายจิมเชคคิปเนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าของสวนสัตว์นะเขาบอกว่าพร้อมเด้งเนี่ยไม่ใช่สายพันธุ์ฮิปโปโปเตมัสแต่เป็นฮิปโปโปเตโม ฮิปโปโปเตโมคืออะไรฮิปโปโปเตโมเนี่ยมีลักษณะนิสัยดุดันหัวกลมม้วนไม่มีขนแต่ว่ามีคิ้ว โหคนเขียนข่าวเขียนได้เหี้ยมากและจะมีเสียงร้องสุดน่ารักใครฟังแล้วก็จะรักแล้วรักเลยนะครับแต่ถ้าใครฟังแล้วเกลียดก็จะเกลียดเลยโดยพร้อมเด้งเนี่ยจะ เหี้ยมาก โดยพร้อมเด้งเนี่ยจะชอบร้องว่าสองปีสองเจ้มสองปีสองเจ้มสองปีสองเจ้ม ร้องกันทุกๆห้านาทีจนสิ้นอายุขัยอายุขัยของฮิปโปโปเตโมเนี่ยนะครับจะอยู่ได้จนอายุครบสองปีแต่สำหรับพร้อมเด้งแล้วเนี่ยเกือบจะขิดแล้วตอนจบปีที่สองแต่ตอนนี้เข้าสู่ปีที่สามยังไม่ขิดยังสบายดีอยู่อย่างไรก็ตามครับนายจิมแซะคลิปเนี่ยนะครับได้ฝากบอกกับประชาชนว่าให้รีบเข้ามาชมพร้อมเด้งอยากป้อนอะไรให้รีบป้อนเพราะไม่รู้เนี่ยว่าพร้อมเด้งเนี่ยจะสิ้นอายุขัยเมื่อไหร่สองปีสองเจ้มสองปีสองเจ้มมากันอีกหนึ่งกระแสครับกลายเป็นไวรัลนะครับนอกจากเรื่องของหมูเด้งเรื่องราวโลกฟุตบอลครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เมื่อมีภาพภาพหนึ่งภาพนี้เนี่ยคนไปเข้าใจว่าเล่นกันอันตรายหรือเปล่าเล่นกันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าเข้าสกัดรุนแรงเกินไปหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่คุณผู้ชมครับหลุดภาพแฟนฉันสองเริ่มถ่ายทำแล้วคอหนังห้ามพลาดเรื่องนี้นี่ จี ดี เอช ไม่เคยบอกใครนะครับยี่สิบเอ็ดปีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับแฟนฉันที่เราเคยดูตั้งแต่เด็กล่าสุดภาคสองถ่ายทำแล้วครับแล้วต้องบอกว่าที่นี่คือที่แรกที่ได้รับภาพนั้นมาก่อนที่เราจะไปดูครับเราย้อนความหลังกันหน่อยกับภาพนี้ครับดูฮะคุณผู้ชมครับทีมงานขอภาพนะครับนี่เป็นภาพโดดยางในตำนานเรื่องแฟนฉันครับตอนนั้นน้อยหน่าโดนตัดยางแล้วก็โดนตัดแบบตัดขาดร้องห่มร้องไห้กันไปผู้กำกับอย่างคุณยงทรงเอเนี่ยนะฮะแหมบริษัทม้าทองหรือเปล่าผู้กำกับคุณยงทรงเอนะฮะซึ่งเป็นผู้กำกับที่มีทองเต็มคอเลยเพราะเป็นทรงเอนะโอ้ภาคนี้เนี่ยเหมือนเป็นภาคย่อยหนังสั้นครับเราอยากให้เข้าถึงตำนานการโดดยางของไทยเราซึ่งเราเองเนี่ยก็ไม่อยากให้วัฒนธรรมเหล่านี้หายไปเราเลยได้แคสตัวละครอยู่นานมากจนกว่าเราจะได้ฉากนั้นมาและสุดท้ายครับเราเนี่ยไปลงตัวกับนักฟุตบอลชื่อดังคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลิซันโดมาร์ติเนสเมื่อเห็นท่าทางของเขาที่เขาทำดูภาพนะฮะมันโดนจิตโดนใจคนทรงเอแบบผมมันเป็นภาพที่ผมคิดมันแบบมันโฟคิงมันอยากให้มันเหมือนมันเหมือนแบบแฟนฉันสองมันมีโฟคิงเข้าไปด้วยเราก็เลยทำการส่ง mock up ภาพนี้เข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะแบบขอพิจารณาดึงตัวลิซันโดเข้ามาถ่ายทำแฟนฉันสองเพราะฉะนั้นนี่นี่คือหนึ่งใน character ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่การเข้าสกัดอันตรายเพราะว่าลิซันโดเนี่ยต้องมาอยู่แฟนฉันสองแล้วนะครับอ่ะนี่คือข่าวที่แบบได้พักหายใจนะฮะไม่รู้ใส่มาทำไมแต่ใส่ไปก่อนนะครับอ่ะจนมาถึงข่าวสุดท้ายผู้ชมครับวันนี้ข่าวเราไม่ไม่เยอะมากแต่ว่าคัดมาเน้นๆนะครับกลับมาอีกครั้ง อย่างที่คนรู้กันนะครับเราจะมีค่ายเพลงค่ายประจำที่เราทำกันอยู่ประจำมาอีกครั้งครับ ฮาร์ดเรคคอร์ดปล่อยเพลงใหม่ปืนขยี้ใบนี่ต้อนรับพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ล่าสุดครับคุณผู้ชมมีการประกาศจากค่ายเพลง ฮาร์ดเรคคอร์ดเกี่ยวกับโปรเจกต์เพลงใหม่ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสรรเสริญปืนใหญ่อาร์เซนอลภายใต้บทเพลงที่มีชื่อว่าเรือขยี้ใบเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังครับรอพ่อ
สวัสดีครับ
มามาไหม
อ้าวช่องใช้ช่องนี้โปรโมทค่ายอยู่แล้วครับ
ตอนนึงเสื้อคุ้นมากเลย แล้วคือคือ
นี่ วงผมชุดขาวหลายคนบอกชุดขาวไว้อะไรหรือเปล่า
เออ
ร่วมยินดีจัด
เพราะละอันนี้ก็โอเคอันนี้อันนี้แต่งตัวมาแล้วร้องเพลงหรือจะไปขายถั่วหรืออะไร
เป็นสีประจำวงครับ
สีขาว
สีขาวสีประจำวง
ไม่เข้ากับหน้าพวกมึงเลย
อ่าไม่
เฮ้ยมาละ ไอ้แป๊บนึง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 
อะไร
ไอ้ไอ้หนูมึงเมาน้ำท่อมมาเนี่ย
อ้าวเอกลักษณ์วงผม
ไอ้ตัวนี้เมาน้ำท่อมมึงนี่เมายากันยุงนะ
ขูดนั่งขูดอยู่
ไอ้มึงยังดีหน่อย
เออ
เล่นตัวใหญ่ใช่ไหมเราอ่ะ
แล้วใหญ่ขี่เข้าเส้นนะอ่า
เอ้ยอะไรวะ อ่ะต่อต่ออ่ะ ต่ออ่ะรอบผ่ากูพังแล้ว
เรือขยี้ใบปล่อยให้ปืนร้องไห้ ตู่คิด นี่ก็ยิ่งจนเพลินแพ้อยากเหลือเกินอยากพี่ชี
โอ้โหมีลูกคอซะด้วย
เวลาใกล้จบอีกนิดก็ยังจะคิดไม่แพ้ได้ไง
โอ้ตายแล้ว
สายตดตรงไม้เฮ้ยช้างตกต้นไม้
อะไรวะเนี่ย
อีกแล้วตนองวาตนาขอวินบ้างนะ ได้ไหมคนดี
ไม่เอาทำนองกันเลยพวกมึงอะ
ที่มีบุญ บ่อนอชาตินี้พี่ได้โชคดีชนะเรือใบ เอ้า
พี่เกือบชนะได้แล้วนะคาลาฟิออรี สามแต้มใหญ่ครั้งนี้เกือบได้เป็นปืนเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยเป็นแชมป์ไร้พ่ายแต่อย่าเป็นแชมป์รอบสอง สงเคราะห์ปืนหน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
โอ้ยคุณร้องได้แล้วอ่ะยินดีด้วยโอ้มีซิงเกิลใหม่เลยผ่านไหมครับซิงเกิลนี้เอ้ย
เพลงนี้ดี อาถือว่าผมจับเซนได้
เออ
เออแต่ก่อนจะจับเซน
อะไรอ่ะ
จับไปนี่ไปตรวจเยี่ยวด้วย
ไอเนี่ยไอนี่ได้ไหม
ไอ้ที่นี่ก็ไปพร้อมกันเลย
มาใหม่ตอนนี้มาใหม่ตอนนี้มาใหม่ตอนนี้เออมาใหม่
เหรอ มีอะไรมาใหม่อีกมั่งถ้าเราถ้าแบบมาใหม่อ่ะมันมีอะไรมาใหม่อีกมั่ง
เฮ้ย PR BigBag ข้าวเกรียบ
เออ
PR BigBag มีสามรสชาติสามรสชาติมีรสชาติใหม่ด้วยนะรสชาติใหม่นี่คือรสสาหร่ายนะถ้าหิวสองยี่สิบบาท
เออ
ห่อมันเริ่มเลย
เออ
ไปเซเว่นไปซื้อได้เลย
ใหญ่ขนาดไหนห่อใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่นะหัวพ่อ
กูชอบจริงๆตรงให้ตัวเองโดนไอสัตว์เล่นมาทั้งหมดอ่ะตรงนี้เลย
เออเข้าเซเว่นไปซื้อนะไปซื้อเซเว่นเลย
เออ ถ้าอยากแบบอยากไม่อยากไปเซเว่นอ่ะ
เดลิเวอรี่ได้เลย
สั่งออนไลน์ผ่านทางไหนวะ
เดลิเวอรี่นะออนไลน์อ่ะ Shopee จบเลย
ยี่สิบบาทป่ะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นอิ่ม
ส่วนใหญ่ที่สั่งใครเวลาที่หิวอะ
สั่งข้าวเกรียบ PR BigBag ใช่ไหม
เออใช่
เออไปไปเถอะวงเรา ไปเถอะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ